ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะผมก็จะมาอัปเดตวิธีการขุดเหรียญนะผ่านทางตัว Windows นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ขุดผ่าน Windows อยู่นะก็มาดูคลิปนี้เป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะทำยังไงก็ไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมพิจายพิสตูดิโอ Channel นะครับ Channel เนี้ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการขุดเหรียญคริปโตนะครับ เอามาสร้างรายได้กันนะครับคือเรียกว่า สองสาม วันที่ผ่านมานี้นะครับ ตัว Alternate Coin เนี่ยมันก็พุ่งขึ้นไปเยอะนะครับทำให้กลุ่มนะครับเพื่อนรักนักขุดของเราเนี่ยกลับมาคึกคักนะครับคือเลือกไม่ถูกเลยนะว่าจะไปขุดเหรียญไหนกันดีนะครับก็วันนี้มาขุดในฝั่ง Windows กันนะครับก็ไปเช็คในเว็บ hashrate dot no แล้วนะครับการ์ดที่ผมใช้วันนี้เนี่ยจะเป็นค่ายแดงนะครับก็เป็นการ์ด อาร์ เอ็กซ์ หกพันแปดร้อย นะครับผมกดในเว็บ hashrate dot no เนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวที่หวือหวานะมันอยู่แบบกลางๆตารางแล้วกันเนาะตัวนี้นะก็เนี่ย อาร์ ที ซี แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็น Neox นะครับ Neosa นะ อาร์ ที ซี เนี่ยมันจะเป็น Reaction Ghost Rider ตัวนี้นะครับก็เรียกว่ากินไฟก็ไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็รายได้เนี่ยกำลังดีนะครับแต่ทีนี้นะครับตัวเหรียญผมก็ไม่รู้นะว่าจะไปขุดตัวไหนกันดีนะเอาเป็นว่าผมทำแนวทางเนี่ยให้เป็นล้อกันไปกับตัวคลิปผ่านๆมาที่ผมทำแล้วเนาะก็คือผมจะไปหาเหรียญที่มันกินไฟน้อยๆนะครับเพื่อเอ่อเวลาที่ จ่ายค่าไฟนะมันจะได้ไม่หนักมากนะสำหรับชาวเมืองที่ไม่ได้เป็นโซล่าแล้วก็ ที โอ ยู นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะเดี๋ยวจะไปขุด ALEPHIUM แล้วกันนะทีนี้ต้องออกตัวกันไว้ก่อนนะครับว่าเครื่องที่ผมอัดตอนนี้เนี่ยการ์ดจอเนี่ยมันเป็นการ์ดจอเดี่ยวนะครับแล้วก็ตัวโปรแกรมอัดหน้าจอเนี่ยก็จะเป็น โอ บี เอส เนี่ยน่าจะกินทรัพยากรประมาณหนึ่งนะครับการอัดการอะไรเนี่ยมันอาจจะมีกระตุก hash rate อาจจะ drop บ้างนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับคือให้เราไปเปิดกระเป๋าตัว เซ็กเก็ก ก็ได้นะครับหรือจะเอาเป็น Gate dot io ก็ได้นะครับผมได้ตี กราฟขึ้นมาเป็นโมเดลวางไว้ให้เพื่อนๆดูเล่นๆกันก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยราคานะครับ มันชูดไปเป้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เรียบร้อยนะครับผมเองไปขายไว้ตรงนี้เรียบร้อยนะแล้วมันก็ชะลูดลงตอนนี้กำลังพุ่งขึ้นต่อนะครับมันลงมายืนเรียบร้อยตรงนี้เนี่ยน่าจะชูดไปต่อได้อีกสักหนึ่งช่วงตัวนะครับหรืออีกหลายช่วงตัวนี้เราไม่รู้กันนะแต่ใครที่ขุดมาจากข้างล่างเนี่ยมาขายข้างบนเนี่ยโอเคดีแล้วนะครับซึ่งใครขุดวันนี้จะขายเลยไหมอันนี้นะก็ขึ้นกับเพื่อนๆนะครับว่าเออเราคิดเห็นอะไรยังไงกันนะครับแต่ว่าเป้าหลักๆนะผมว่าต้องมีหนึ่งดอลอีกสักหนึ่งเป้านะครับแล้วก็อาจจะวิ่งเป็น หนึ่งจุดเจ็ด อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตกันแล้วนะครับ อ่าเป็นว่า volume อะไรทุกอย่างมันมาเต็มนะครับแล้วก็มีสัญญาณทุกอย่างเนี่ยพร้อมที่จะบินอาจจะบินแบบ จะฉูดขึ้นไปห้าดอลสิบดอลอันนี้ไม่มีใครรู้อนาคตนะครับเพื่อนๆก็เอาเป็นว่า ลองเสี่ยงดวงกันดูนะครับ ขุดวันนี้ถ้าขายเลยได้กำไร จะขายเลยก็ได้ หรือจะดองไว้ หรือดองแล้วดอย แล้วก็ดองแล้วดองอีกนะครับ จนมันเหมาะสมในราคาที่เราต้องการเราค่อยขาย อันนี้ก็เป็น strategy ในการขุดนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะอ่ะ ทีนี้นะครับเหรียญตัวนี้นะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ สมัคร Gate.io นะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับใน description เนี่ยก็สามารถคลิกกันไปได้เลยนะครับ ค่าเทรดค่าธรรมเนียมเนี่ยมันก็จะลดลงเล็กน้อยนะครับ พอล็อกอินเข้าเรียบร้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเพิ่งสมัครใหม่นะ ให้ verify ตัวตนด้วยนะครับ มันจะให้กรอกพวกบัตรประชาชนประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาชี้ที่ตรง wallet ตรงนี้นะ มุมบนนะ แล้วก็ spot account นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้มาคลิกนะครับ ตรงคำว่า search นะครับ ในมือถือก็คล้ายๆกันนะครับ เพื่อนๆไปคลิก deposit อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็คลิก on chain deposit นะครับ ตรงนี้นะ จากนั้นนะครับให้เลือกเหรียญตรงนี้นะ เป็น ALEPHIUM นะครับ อ่า มันจะพิมพ์ได้นะครับ ตรงนี้นะ search ตรงนี้เป็น ALEPHIUM A L P H นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับก็ deposit ผ่าน network ไหน อันนี้ให้เลือกเป็น ALEPHIUM ปกตินะครับ มันก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งนะ ตอนที่ generate ในครั้งแรกนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวเลขกระเป๋าตัวนี้นะครับ ยาวๆนำหน้าด้วยเลขหนึ่งมานะครับ ให้เพื่อนกด copy รอไว้นะครับ จากนั้นนะครับไปโหลดตัวโปรแกรมขุดกันนะครับ ตัวนี้นะก็ผมใช้ lolMiner เนี่ย มันก็เสถียรดีนะพอพิมพ์ว่า lolMiner ลงไปในตัวช่อง search ของ Google นะครับ จากนั้นนะครับเข้าไปตรงเนี่ย l o l i d i u m นะครับ อันนี้นะเวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ ก็เขาบอกว่า support ขุดเหรียญ อาร์ เอ็กซ์ ดี เรียบร้อยนะครับ ค่า fee เนี่ยน้อย เออ เหรียญ อาร์ เอ็กซ์ ดี นี่ก็เป็นเหรียญหนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับ ทีนี้ให้เรามาโหลดเวอร์ชัน Windows อันนี้นะครับ เปี้ยง ทีนี้เพื่อนๆนะครับ ก็ต้องไปปิดตัวแอนตี้ไวรัสนะ อันนี้แนะนำเลยนะครับ เพราะถ้าไม่ได้ปิดนะ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าจอว่า อุ๊ย มีไวรัสนะครับ มีไวรัสเจอ อ่า เจอไวรัสนะครับ นี่นะ ตรวจพบไวรัสจ้า นะครับ ให้เพื่อนไปปิดก่อนนะครับ วิธีการปิดเนี่ย ให้ไปเปิด อ่า พวก Windows Defender อะไรพวกนี้นะครับ นี่นะเพื่อน มุมล่างขวานะ ก็เป็น Windows Defender อันนี้นะครับ คลิก ดับเบิลคลิกขึ้นมาเนาะ มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ เนี่ย ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาจิ้มตรงนี้นะ Virus and Threat Protection นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กด Manage ตรงนี้นะครับ Real Time Protection ตรงนี้ปิดไปนะครับ ไม่งั้นโหลดไม่ได้นะครับ หรือจะ add exclusion นะครับ ก็คือไม่ให้มันสแกนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมปิดไปเลยนะ อันนี้นะ ทำให้ดูก่อนนะ เสร็จนะครับ ก็ ค่อยไปดาวน์โหลดนะครับ ก็คลิกดาวน์โหลดใหม่นะครับ ตึง อ่า มันก็จะดาวน์โหลดได้นะครับ อันนี้นะ เสร็จแล้วเราก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ extract all นะครับ ตึง กด extract นะครับ โอเค เมื่อกี้จอมันตกนะครับ ก็กด extract all มา เนี่ย มันจะได้โฟลเดอร์อันนี้มา เปิดขึ้นมาเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ให้มาดู ALEPHIUM ก็นี่ อันนี้นะครับ my ALEPHIUM นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็กด show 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 more option กด edit นะครับ อ่า มันจะขึ้นหน้าจออันนี้ขึ้นมานะครับ กด more info นะครับ แล้วก็ run anyway นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เวลาเซตนะครับ เพื่อนสามารถเซตอันนี้มันไปขุด ALEPHIUM อยู่ที่ตัว pool ของ ดี อี ก็คือน่าจะเป็น เยอรมันนะ แล้วก็เลขกระเป๋าเนี่ยเขาใช้ตัวนี้นะครับ ซึ่งเรา copy เลขกระเป๋ามาเรียบร้อยนะ จากตรงนี้นะครับ ก็ไปกดใหม่ก็ได้นะครับ กด copy ตรงนี้นะ กดมาเสร็จนะครับ ก็ให้มาวางในตัวเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้นะ ในช่องนี้ หน้าจุดนะครับเพื่อนๆสังเกตหน้าจุดนะ แล้วก็ ลากไปถึงตรงเลขหนึ่งนะครับ กดวางเลย ตึ้ง กด Ctrl V นะ เพื่อวางนะครับ แล้วก็ข้างหลังนี้ชื่อ ชื่อ worker นะครับ นี้ผมเอาเป็น หกพันแปดร้อย นะครับ ก็คือชื่อการ์ดตัวนี้เลยนะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เป็นให้ mark ว่าเป็นเครื่องตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดคำสั่งของเขานะ เขาก็จะไปขุดที่ Hero Miner นะครับ ของ ดี อี นะครับ เรานะครับ ขอเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็น เอส จี แล้วนะครับ อ่า ไปขุดพูที่สิงคโปร์นะครับ ใกล้ๆประเทศเรานะครับ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วตรงนี้นะ extra parameter อะไรพวกนี้นะ เพื่อนไม่ต้องไปใส่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาจูนซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เนาะ แค่นี้เลยว่ะ ง่ายเหลือเกินนะครับ อันนี้นะ กดไฟล์แล้วก็เซฟนะครับเพื่อน อ่า เซฟเสร็จเรียบร้อย ปิดไปได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ คลิกขวานะครับ Open ได้เลยนะ อ่า กดดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ มันขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ กด allow access นะครับ ค้างค้าง เครื่องค้างนะครับ สักครู่นะครับ โอ้ย เครื่องอย่างอื่นเลย อ่า เรียบร้อย new job นะครับ speed ที่ได้นะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ประมาณนี้นะ จอกระตุกมากนะ ดูหน้าผมดิ ค้างเลยเนี่ยดิ ซึ่งในเว็บ hashrate dot no นะ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสามแปด นะ อันนี้ผมว่าที่มัน drop ลงเนี่ยก็ผมอัดหน้าจอทำอะไรหลายอย่างด้วยนะครับ แล้วก็จอเป็น ทู เค นะ มันก็เลยอาจจะทำให้เฟรม อ่า ทำให้ตัว hash rate มัน drop ลงนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคครับเพื่อนหน้าจอเหมือนจะเริ่ม crash นะครับ เดี๋ยวผมคงต้องกดหยุดอัดหน้าจอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอันนี้นะ ก็ตัวที่แรงขุดมันโชว์นะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เรายังไม่ได้ปรับตัว overclock อะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ อันนี้นะ มันก็จะเริ่มเริ่มค้างแล้วนะครับเพื่อน ก็ท้ายคลิปสรุปอย่างนี้นะครับเพื่อนว่าตัวการขุดใน Windows นะจริงๆ ผมว่ามันไม่ได้ยากเลยนะครับ เพื่อนๆแค่ หาเหรียญเป้าหมายนะที่เราจะขุดนะครับ แล้วก็ เอาไปโหลดตัวโปรแกรมขุดให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เหลือแค่คีย์ชุดคำสั่งนะครับ วันนี้เนี่ยผมลองทำให้ดูในฝั่งของการขุด ALEPHIUM นะครับ ค่ายแดงนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยก็ใช้ lolMiner นะครับในการขุดนะครับ ซึ่งเพื่อนสามารถไปเปิดตัวกระเป๋านะครับ ก็คือไปสมัคร Exchange เอาเลขตัวกระเป๋ามานะครับ แล้วก็เอามา Copy ใส่แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็รันเครื่องขุดจบเลยนะครับ ซึ่งจริงๆนะครับก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆอาจจะต้องไปปรับจูนเพิ่มนะครับ ก็คือการ overclock นะครับ ให้มันได้แรงขุดที่เหมาะสมนะครับ ก็คือแรงขุดแรงขึ้น แล้วก็ตัวกินอัตรากินไฟเนี่ยน้อยลง เราอาจจะใช้โปรแกรม เอ็ม เอส ไอ Afterburner หรืออีกกลุ่มนึงนะครับ ก็คือใช้ตัว driver ของตัวการ์ดจอก็ได้นะครับ ของ เอ เอ็ม ดี เนี่ยก็สามารถปรับจูนในตัว driver ก็ได้นะครับ โดยที่สูตรการปรับจูนเนี่ยมันขึ้นกับเพื่อนๆเลยนะครับ บางคนเนี่ยมี condition ว่าไฟฟรีนะครับ ไฟฟรีเนี่ยเร่งขุดนะครับ ให้มันได้แรงขุดเยอะๆนะครับ มันก็จะได้เหรียญออกมาค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าใครเป็นสายไฟบ้านแบบอย่างผมเองเนี่ยก็จะใช้ efficiency ที่มันค่อนข้างดีหน่อยนะครับ ก็คือแรงขุดจะไม่ได้เยอะที่สุด แต่ว่าให้อัตรากินไฟต่อแรงขุดเนี่ยมันเหมาะสมที่สุดประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนเอาพอเป็นแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับผมเองเนี่ยผมก็จะขุดใน HiveOS เป็น main หลักอยู่แล้วนะครับ คือถ้า manage หลาย ๆ เครื่องพร้อม ๆ กันเนี่ยใน HiveOS เนี่ยมันจะสะดวกกว่าประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆ คนไหนที่เอาคอมเล่นเกม หรือว่าเป็น rig ที่มันเป็นตัว Windows นะมาขุดเนี่ยก็เอาตามแนวทางประมาณนี้นะครับ โอเค ใครทำไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปละกันนะครับ ส่วนถ้าใครสนใจพวกคอมพิวเตอร์เอาไว้เล่นเกมตัดต่อ หรือว่าจะเอามาขุดเหรียญนะครับ ก็ทักหาน้องๆนะครับ ผ่านเพจ PTcomputer ก็ได้นะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ